48 บริษัทของเจ้าสัวบุญชัย เปิดขุมธุรกิจเจ้าสัวนักรักบุญชัยเบญจรงค์กุลรวยอื้อ 1.7 หมื่นล้าน พบภรรยาเก่าเบญจาบารมีร่วมถือหุ้นแต่ไร้เงาตั๊กบงกชค่ะ 30 บริษัทโกยรายได้ปีละ 2.7 หมื่นล้าน นายบุญชัยเบญจรงค์กุลปัจจุบันถือหุ้นร่วมกับเครือญาติตระกูลเบญจรงค์กุลอย่างน้อย 30 บริษัท ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนายบุญชัยเป็นกรรมการทั้งสิ้น 48 บริษัทค่ะ แต่ที่ยังเปิดดำเนินการ 26 บริษัท ปัจจุบันนายบุญชัยถือหุ้นรวม 30 บริษัทค่ะ จำนวน 7,612,762 หุ้น มูลค่าหุ้นตามทุนจดทะเบียน 597,521,090 บาทค่ะ พบว่าบริษัทที่ถือครองหุ้นมูลค่ามากที่สุด 5 อันดับ 1. บริษัท YN Associate จำกัด 2,375,000 หุ้น มูลค่า 237.5 ล้านบาท 2. บริษัท Private Property จำกัด 1,865,000 หุ้น มูลค่า 186.5 ล้านบาทค่ะ 3. บริษัทสำนักข่าว INN จำกัด 678,837 หุ้น มูลค่า 67,883,700 บาท 4. บริษัทเบญจจินดาโฮลดิ้งจำกัด 400,000 หุ้น มูลค่า 40 ล้านบาทค่ะ 5. บริษัทรักบ้านเกิดจำกัด 1,200,000 หุ้น มูลค่า 30.6 ล้าน ในจำนวนนี้มี 1 บริษัทที่นางสาวเบญจาบารมี อดีตภรรยาร่วมถือหุ้นด้วยค่ะ คือบริษัทเบนนี่แอนด์เบนจำกัดทุน 1 ล้าน ประกอบธุรกิจขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ต นางสาวเบญญาถือหุ้น 4,997 หุ้น 49.97% ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังพบว่าบริษัทคอสมอสเทเลคอมจำกัด จำหน่ายปีกเครื่องมือในการสื่อสาร นายภูสนะปีมาโนด นายสมพงษ์มัคยาธรคนละ 30% ค่ะ นายเซสเตอร์เดวิดอเมริกัน 20% พบธุรกิจที่เบญจจินดาเข้าไปถือหุ้นอย่างน้อย 3 บริษัท คือบริษัท Y Access จำกัดค่ะ จำนวน 120,000 หุ้น หรือ 12 ล้านจากทั้งหมด 15 ล้านค่ะ ประกอบกิจการให้บริการออกแบบพัฒนาและทดสอบซอฟต์แวร์เว็บไซต์ค่ะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์และให้บริการทางอินเทอร์เน็ตบริษัทสมโพเจแปนเซอร์วิสประเทศไทยจำกัดทุน 2 ล้านค่ะ นายวิชัย นายสมชาย นางวรรณาเบญจรงค์กุล และนายประกอบจิรกิติ ถือหุ้นรวม 29% ค่ะ และบริษัท United Telecom Sales and Services จำกัด ทุน 250 ล้าน บริษัทเบญจจินดาโฮลดิ้งจำกัดถือหุ้น 100% ทั้ง 30 บริษัทมีทุนจดทะเบียนรวม 3,855,615,000 บาท ผลประกอบการในปี 2554 มีรายได้รวม 27,351,941,001 บาทค่ะ กำไรสุทธิรวม 968,999,278 บาทค่ะ กำไร 18 บาท สินทรัพย์รวม 17,852,415,633 บาทค่ะ